ขอเชิญสมาชิกทุกคนไปเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบห้า นะครับพกบัตรประชาชนไปใช้สิทธิ์ทุกคนนะครับ และอย่าลืมเบอร์ สิบสาม เอาตัวเนอร์ ก่อนอื่นเราต้องมาเช็คอุณหภูมิก่อน เช็คอุณหภูมิเนาะ อืม สวัสดีครับ ไอ้หนุ่มมาหาเสียงตามที่เปิ้นสั่ง <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ อย่าลืมนะคะผู้จัดการ สวัสดีครับ มีในใจแล้วเนาะ มีในใจแล้วเนาะ ฝากเตยนะครับ
ที่ไหนป้ายพี่ตั้งยัง
ตั้งอยู่ข้างล่างแล้วนะเพื่อลมปิ๋วไปปึ๊ดขึ้นให้ด้วยนะ <laughs> จะยี่ก็มาได้หมอมันจะหาว่าเราไปสามนิ้วเราต้องเรื่องไหนก็โอ๊ะแผ่นปิ๋ว แผ่นปิ๋วแต่เลย
นี่ต้องเป็นนี่อ่ะ
ฝากผู้จัดการพิจารณาตัวนะครับหนุ่มลืมแจก ครับ เดี๋ยวหนูจะไปหาเสียงตามที่แนะนำนะครับขอบคุณนะครับหวังว่าคงมีโอกาสได้ทำงานร่วมกัน นี่ก็จะเป็นจดหมายข่าวสหกรณ์แห่งอันนึงนะครับเพราะว่าเราจะสามารถรู้ความเคลื่อนไหวของสหกรณ์ใดนะครับว่ามีเงินมีงบงบทางการเงินในประจำเดือนหรือแต่ละงวดเป็นจะใดนะครับ และที่สำคัญที่เราให้รู้กันเลยก็คือทั้งดอกเบี้ยเงินกู้และดอกเบี้ยเงินฝาก นะครับเราสามารถดูได้และรอบนี้จะเป็นรอบพิเศษที่จะมีรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งนี้ตัวเองนะครับเนาะถ้าอย่างไรก็พิจารณาคนที่คิดว่าท่านจะเอามาเป็นตัวแทนของท่านนะครับในการเลือกตั้งแล้วก็ไปบริหารงานสหกรณ์ซึ่งมีมูลค่า เยอะนะครับระดับพันล้านนะครับสำหรับสหกรณ์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือตั้งหลังนี้ก็จะหูแห่งอันนึงนะครับว่ามีสมาชิกประเดี๋ยวนี้มีตั้งใดแล้วนะครับอย่างตอนนี้มี เก้าพัน เก้าพัน คนนะครับเป็นสมาชิกแต่แต่เนี่ย หกพัน แล้วสมทบ สองพันเจ็ดร้อย ครับไอผมกำลังจะเชิญชวนให้ใจประโยชน์จากเอกสารที่สหกรณ์พยายามสื่อสารให้กับ สมาชิกครับ